สำหรับใบนี้นะคะจะเป็นกระเป๋าสตางค์ยาวนะคะ ข้างๆตรงนี้นะคะจะเป็นลาย C สีขาวนะ ด้านหลังก็เหมือนกันนะคะ ส่วนตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นแบบสีฟ้าอ่อนๆนะคะ ส่วนด้านในของเขาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวตรงนี้นะคะ ก็มีช่องใส่บัตรฝั่งนี้ 6 ช่อง ฝั่งนี้ 6 ช่องนะ แล้วก็มีช่องเล็กๆให้เหมือนกันนะคะสองฝั่ง แล้วก็มีช่องใส่เหรียญให้อีกนะคะ ก็สำหรับใบนี้นะ ใครสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวนุ่นวัดขนาดให้นะ ขนาดของเขานะคะ จากฝั่งหนึ่งถึงอีกฝั่งหนึ่งประมาณ 7 นิ้วครึ่งนะ แล้วก็ความยาวเขาประมาณ 4 นิ้วนะคะสำหรับใบนี้นะอะไหล่เขาจะเป็นสีเงินนะคะใครสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ